สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
อ่ายินดีต้อนรับพี่บิ๊ก D Gerrard เข้าสู่ห้องรับแขกข่าวสดของเรานะคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวก่อนอื่นให้พี่บิ๊กแนะนำตัวกับแฟนๆข่าวสดรอบค่ะ
สวัสดีครับ ผมบิ๊ก D Gerrard ครับผม
เอ๊
เย้
อ่ะก็วันนี้เนาะมีเพลงใหม่ล่าสุดอ่าพี่บิ๊ก
ครับ ครับผม
ค่ะเพลงเอเลี่ยนใช่ไหมคะพี่บิ๊ก
ใช่ครับ เพลงชื่อเอเลียนครับ
อ่าเพลงนี้ที่มาที่ไปอะไรยังไงคะเกิดขึ้นได้ยังไงคะ
เอ่อ คือผมมันเป็นคนชอบเขียนเพลงที่บ่งบอกถึงตัวตนผมอยู่ละ
อืม
อย่างเพลงแรกๆที่คนน่าจะรู้จักผมก็จากเพลงไม่เหมือนใคร ซึ่งบ่งบอกว่าผมอะไม่เหมือนคนอื่นนะ
อืม
แต่คำถามสำคัญก็คือไอ้การที่ผมไม่เหมือนคนอื่นเนี่ย มันหมายความว่าอะไรอะไรเงี้ย ผมเลยอยากจะขยายความตรงนี้มากขึ้นว่าที่ผมไม่เหมือนใครอะเพราะว่าจริงๆแล้วอะผมเป็นเอเลี่ยนไง
อืม
ครับผม อันนี้คือ
อ่า
เอ่อเหตุผลแรกครับในการสร้างมัน
ในการสร้างเพลงนี้
แล้วหลายๆคนก็อาจจะเห็นว่าเฮ้ย D Gerrard มีเพลงเกี่ยวกับเอ่อกาแล็กซี่เยอะมาก
อืม
เพลงเกี่ยวกับดวงดาว เพลงเกี่ยวกับเอ่อวิทยาศาสตร์เยอะ
อืม
ซึ่งซึ่งจริงๆแล้วมันก็เป็นส่วนหนึ่งของผมที่อยากจะบอกใบ้ทุกคนว่าผมไม่ได้มาจากโลกนี้นะ
อืม
เพราะผมเป็นเอเลี่ยนฮะ
อืมก็แปลว่าจริงๆที่ผ่านมาคือเรารู้มาตั้งนานแล้ว
คือผมอ่ะเพิ่งกลับมาจำได้ครับ จากการทำสมาธิครับผม
อืม อืม
ฮะเมื่อไม่นานมานี้ครับก็ประมาณสี่ปีครับสี่ปีช่วงโควิดครับ
อ๋อ อ่าแล้วช่วงหมายถึงว่าช่วงสี่ปีนั้นเราเราก็มีเพลงออกมาหรือยังคะหรือว่าตอนนั้นยัง
มีครับมีมีผมก็มีเพลงเกี่ยวกับอวกาศออกมาเรื่อยๆนะแล้วผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมผมต้องเขียนเพลงพวกนี้
อ่าก็คือแปลว่าตอนนั้นเรารู้สึกว่าเราแบบชอบเพลงแบบพวกนั้นเหรอคะ
ใช่ผมรู้สึกแค่ว่าผมต้องทำมันนะครับ มันเหมือนมี coding หรือว่ามีคำสั่งเสียงบางอย่างลงมาที่ผมเพื่อที่จะต้องทำสิ่งต่างๆ
อืม
ผมก็พยายามจะหาคำตอบว่าเอ่อเสียงหรือว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ยมันสอดคล้องกับตัวตนผมยังไงบ้างครับ
อืมอืมอืม
ผมผมอยากจะรู้จักตัวเองมากขึ้นนะครับ
อืมก็เลยเกิดการนั่งนั่งสมาธิแล้วก็แบบอ่าอืมแล้วก็เลยมาเป็นเพลงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ครับผมถูกต้องครับ ซึ่งในเพลงเนี่ยผมพยายามจะเล่าให้มันดูสนุก
อืม
ดูไม่น่าเอ่อไม่น่าเบื่อแล้วก็ที่สำคัญเลยคือไม่จริงจังจนเกินไป
อืม
ไม่งั้นเดี๋ยวคนเขาก็จะรู้สึกว่าเออยิ่งพูดเรื่องแบบนี้มันยิ่งเพี้ยนๆอยู่แล้วนะในตามบรรทัดฐานของคนทั่วไป
อืม อืม
แต่ว่าเราก็เลยทำให้มันเป็น entertainment เป็นเรื่องสนุกน่ารักอะไรอย่างนี้ ซึ่งซึ่งจะมองว่าเหมือนมาอำก็ได้
อืม
หรือเรื่องจริงก็ได้ครับผมสำหรับคนที่คุยแล้ว get ในแบบที่ผมอธิบายเอ่อผมก็เลยนำมาเล่าเป็นเรื่องราวของเอ่อเอเลี่ยนเอเลี่ยนตัวหนึ่งที่แบบมาจากดาวดวงอื่นมาที่โลกเพื่อมาตามหาสิ่งสำคัญสิ่งหนึ่งที่มันหายไปแล้วเอ่อก็คือความรักครับผมเพราะเขาได้ยินมาว่าที่โลกเนี่ยมันยังมีมันยังมีสิ่งนี้อยู่ก็คือความรักเป็นพลังงานบวกเป็นพลังงานที่ดีที่หาได้ยากยิ่งในเอ่อจักรวาลของเรา เอเลี่ยนมันเลยมาพอมาเสร็จปุ๊บมันกลับตกใจมากแล้วแล้วก็งงกับสังคมที่เจอ
อืม
เพราะว่า ไหนอะความรักมันมีแต่คนที่กลัวเรา มันมีแต่คนที่เกลียดเรา มีแต่คนที่แบบไม่เข้าใจเราทั้งที่เราพยายามที่จะมาสื่อสารกับเขาว่าเราอะเออมาเออเพราะว่าเราชื่นชมพวกคุณนะ เราเห็นว่าพวกคุณแบบเอ่อเติบโตกันเอ่อด้วยสิ่งที่เรียกว่าความรักได้ แล้วมันเป็นสิ่งที่วิเศษมาก เราอยากจะรู้จักมันบ้างเหมือนกันอะไรเงี้ยครับผม อันนี้คือเรื่องราวใน เอ็ม วี ครับ
อืมอ่ะแล้วเนื้อเนื้อเพลงที่อยากจะสื่อสารก็คือ
ครับ เออ
ตามนี้เลยเหรอคะ
ใช่จริงๆมันก็เป็นแบบนี้เลยครับ ผมก็เล่าแบบเนื้อเพลงผมเอามากางอ่าน มันก็เป็นการเล่าเรื่องเกี่ยวกับเอเลี่ยนตัวหนึ่งที่แบบว่าเออมาตามหาความรัก ในท่อนฮุกมันก็จะร้องว่าความรัก
อืม
โอ้โอ้ L O V E love love L O V love love where is the love ความรักอยู่ที่ไหน ความรักอยู่ที่ไหน
อืม
นั่นคือสิ่งที่เขาพูดฮะใน เอ็ม วี เอ่อในเพลง
อืม
ซึ่งเอ่อถ้าเกิดว่าเรามองในเชิงปรัชญาครับผม การเป็นเอเลี่ยนเนี่ยก็ก็หมายถึงการที่เราพูดถึงคนคนหนึ่งที่ถูกมองข้ามไป คนที่เราไม่เข้าใจมองเขาว่าแปลก ซึ่งซึ่งในสังคมมีเยอะมาก คนที่ถูกมองแปลกหรือมองข้ามไป ซึ่งซึ่งเราสามารถจะเปรียบเปยเอ่อให้คนเหล่านั้นได้รู้สึก touch ไปกับเราได้ด้วยว่าเฮ้ยมันไม่ใช่พวกคุณนะที่ถูกมองข้ามหรือถูกมองแปลก หรือรู้สึกแปลกแยกอยู่ ก็มีเราอีกคนหนึ่งที่ถูกมองว่าเป็นเอเลี่ยนมาเสมอ
อืม
เราแบบเหมือนคนไม่ get เราอยู่ตลอดเวลาเลยอะไรเงี้ยแล้วมันไม่ผิดนะที่เราจะเป็นแบบนี้ในการที่จะ express ตัวตนออกไป แล้วอยากให้รู้ว่าคุณยังมีเพื่อนอยู่นะ หมายถึงคนที่เอ่อถูกมองข้ามหรือว่าถูกมองแปลกแยก หรือถูกมองเป็นเอเลี่ยนเหมือนกันนะครับ
อืม
ประมาณนี้ครับผม
อืมแล้วแล้วตอนตอนที่แบบพี่บิ๊กรู้ตอนที่ก่อนที่จะประกาศจริงๆอะค่ะว่าเป็นเอเลี่ยนมีคิดไหมคะว่าเราประกาศออกไปแล้วแบบผลตอบรับอะไรเงี้ยกลับมาหาเรามันจะเป็นยังไง
ครับ ผมผมคิดมาในระดับหนึ่งแล้วครับว่า บอกไปมันจะมีแต่ด้านดีเพราะว่าเพราะว่า
อืม
อย่างที่รู้กันนะฮะผมบอกไปเขาก็คิดว่าเป็นมุกตลกจาก character ของผมที่แบบเออพี่บิ๊กปั่นแน่เลย
อืมอืม อืม
ซึ่งอันนี้ก็เป็นผลดีก็ในด้าน entertainment
อ่า
ส่วนมันเป็นผลดียังไงอีกก็เป็นผลดีสำหรับคนที่อ่านแล้วรู้ว่าเฮ้ยมันไม่ใช่เรื่องปั่นนะมันเป็นเรื่องจริง
อืม
เขาก็จะได้มีความหวังว่าเฮ้ยมันมีคนที่กล้ามาบอกถึงตัวตน เราไม่ต้องกังวลอีกแล้วนะ ว่าเราจะต้องเอ่อเอ่อหลบหลบซ่อนๆกัน เพราะมันมีคนที่กล้าพูดเรื่องนี้ออกมา ถึงแม้คนอื่นจะมองว่าเพี้ยนก็ตาม แต่สุดท้ายแล้วมันทำให้เป็นการเหมือนส่งสัญญาณให้รู้ไกลๆว่าแบบเฮ้ยมันมีเอเลี่ยนอีกคนนึงว่ะเฮ้ยมันไม่ใช่กูอะที่แบบเพี้ยนเพี้ยนแล้วแบบเพื่อนแบบหาว่ากูบ้าอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยครับผม
อืม
มีแบบเข้ามาหาถึงตัวมีไหมคะแบบ
อืม
มีมีครับ
จากจากกระแสจากณตรงนี้อะไร
อืม
มีเยอะเลยครับ มีคนทักมาอ๋อหมายถึงมาแบบเดินมาหาที่ตัวเราเรา
อ้าวไม่ไม่แบบ
หรือทักมาอะไรอย่างเงี้ย
ทักทายมาเลยเออ
อ๋อมีเยอะอันนั้นเยอะมากครับ ทักมาอยากจะคุยเรื่องพลังงาน เรื่องจิตวิญญาณ เรื่องว่าแล้วหนูมาจากไหนคะ
อืม
หรือว่าบางคนก็แบบทักทาย เรามาจากดาวดวงนี้ดวงนั้นอะไรอย่างงี้
อืม
อ่า
เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เราก็มองเป็นแง่บวก
ใช่ครับมองเป็นแง่บวก
แบบซึ่งเรารู้ใช่ไหมบางทีคนอาจจะอำเราอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออได้ได้ครับไม่มีปัญหาครับ มันมันไม่สำคัญว่าคนจะอำผมหรือเปล่า มันสำคัญว่า ตัวผมอะตอบรับต่อสิ่งต่างๆยังไงมากกว่าครับผม
อืมแต่เราก็ happy กับการเฮ้ยมันได้สื่อสารกับแฟนๆของเราด้วย
happy ครับ ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ ผมว่ามันตื่นเต้นดีนะครับ
อืม
มันไม่ทำ มันไม่น่าเบื่อ
อืม
อย่าลืมนะฮะสังคมเรากำลังจะเข้าสู่ความหลากหลายที่มากขึ้น
อืม
นี่ก็เป็นการเปิดประตูสู่ความหลากหลายอย่างหนึ่งเหมือนกัน แล้วก็เป็นการทำให้ผู้คนได้แบบ เอ่อ มีแนวคิดเพิ่มขึ้น มีมุมมองมากขึ้นในชีวิตครับผม
และกระแสเพลงที่กลับเข้ามาล่ะคะกับอ่ะกระแสกระแสเรื่องราวต่างๆของชีวิตเราอ่ะแน่นอนมันมี impact กลับมา และกระแสเพลงอะคะ
ครับ กระแสเพลง เอ่อ เพลงเนี่ยครับ มันเป็นเพลงที่ผมทำมาเพื่อที่ เอ่อ ให้ผู้คนได้เข้าใจถึงตัวตนผม อันนั้นข้อหนึ่ง เอ่อ แต่สิ่งสำคัญเลยคือการอยากจะให้เด็กเขาได้เพลิดเพลินกับความสนุกทางดนตรี
อืม
ซึ่ง ซึ่งส่วนใหญ่กระแสที่ตอบรับกลับมาจะเป็นเด็กฮะ ที่ชอบมัน เพราะว่ามันมีกิมมิคเล็กๆในเรื่องของภาษาเพลงที่มันใช้ แล้วก็เขารู้สึกว่าเฮ้ยมันน่ารักดีอะไรเงี้ยครับผม
สีสันจัดจ้านเนาะ
ถูกต้องครับ แต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่เขาก็อาจจะ เอ่อ เอ้ย ฉัน เอ่อ เดี๋ยวไว้ก่อนแล้วกันเพลงนี้มัน มันแอบฟังยากไปนิดนึงก็ใช่ครับ เพราะมันเป็นเพลงเอเลี่ยนเนี่ยฮะ
อ่ะ
มันจะฟังง่ายๆก็ ก็ไม่ใช่แล้วฮะ
อืม
นึกออกไหมครับ
อืมก็เรียกว่าเนื้อเพลงที่ทำออกมาหมายถึงว่าคนอาจอาจจะร้องตามยากนิดนึง
ใช่ครับ ร้องนำยากครับผม เอ่อ แต่ว่าเพลงเนี้ยครับ ผมไม่ได้แบบว่าทำมาเพื่อหวังให้ร้องตามได้นะครับ คือผมมองว่า เอ่อ ให้มันเป็นเพลงประหลาดประหลาดสักเพลงหนึ่งที่ให้พวกเขาได้จำในความประหลาดนั้นนะครับ
เออ
ผมรู้สึกอย่างนั้นนะฮะ
เออ
เออแล้วท่อน E E E R นี่คือ่อ่าหลายคนสงสัยว่าคืออะไร
อา โอเคโอเค โอเค คือไอ้ท่อนนี้ครับ มันคือชื่อของผมอะ
อ่า
ชื่อของผมคือ D Gerrard ถูกไหมฮะ
อืม
มันคือ D G E R R A R D ถูกไหมฮะ นี่คือภาษาอังกฤษ
อืม
ถ้าเราเอาเสียงวรรณยุกต์ออกหมดเลย มันจะกลายเป็น D E R R A R E
อ่า
อ๋อ
อ่า
ครับผม
อ่าก็คือมันมีความหมายในเพลง
ก็
ใช่
นี้
คือชื่อเรานั่นแหละเออ
ใช่ใช่ ใช่ ผมเอาชื่อผมเอาวรรณยุกต์ออก
อ่าอ่าอ่า
ให้เหลือเป็นแค่การออกเสียงแทนนะฮะ
อืม
คิดนานไหมคะแบบจริงๆแล้วมันก็
เออ คิดนานไหมอ่ะ ผมแทบไม่ได้คิดเลยครับ
อืม
ผม ผมรู้สึกว่ามันต้องมีอะไรตลกตลกตรงนี้ใส่ไป
อ๋อ
เพลง
แค่นั้นแหละครับ
อืม
อืมอ่าแล้วไม่ถึงแนวเพลงอะครับพี่แนวเพลงเห็นว่าอะไร space romantic อ่ามันคือยังไง
อ่า แนวเพลงอะครับ คือผม ผมอะเอาความเป็นป๊อป คือยัง ยังคงความเป็นป๊อปไว้ แต่ผม ผม ผมใส่ความเร็วเข้าไปด้วยครับ เออ เลยทำให้มันเป็นเหมือนเพลงที่ค่อนไปในทาง hyper pop ครับ เขาเรียกว่า hyper pop เป็นเพลงเร็ว เป็นเพลงเร็วที่มีจังหวะแบบสนุกเต้นได้ฮะ แต่ว่ามีความป๊อปของทางคอร์ดและ harmony อยู่อะไรเงี้ยครับผม
แล้วใน part เอ็ม วี ภาพสวยมาก
ให้มี ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ เอ่อ เอ็ม วี ก็ต้องขอบคุณผู้กำกับนะ ผมก็เล่าเรื่องราวที่ผม เอ่อ บีฟ อยาก อยาก อยากให้มันเป็นไว้ แล้วเขาก็ไปทำเพิ่มเติมมีลูกเล่นต่างๆมากมายอะไรเงี้ยครับผมที่เกิดขึ้นใน
อืม
เอ็ม วี ก็เป็นการร่วมกันสร้างแล้วก็รู้สึกสนุกมากกับงานนี้ครับ
อื ก็เรียกว่าแบบสื่อสารในสิ่งที่แบบอ่าตามเนื้อเพลงเลย
ถูกต้องครับถูกต้องถูกต้อง
ใช่ไหมคะแบบมีเอเลี่ยนมามา
ได้มีเอเลี่ยนแบบอ๋อแล้วคนจะทำยังไงกับเอเลี่ยนแบบเออเรียกมาจิบชาเหรอก็ไม่ใช่แบบอะไรเงี้ยคือ
มาตามหารักแท้
ถูกต้องมาตามหาแล้วแท้คนแบบเฮ้ยเอเลี่ยนน่ากลัวจังเลยแต่ที่ที่ฮาคือเอเลี่ยนตัวเนี้ยมาแล้วยังไม่ได้ทำอะไรเลย
อ่า
มายืนเฉยๆคนกรี๊ดแล้วครับ
อ๋อ
ผมผมคิดว่าเราอ่ะตื่นตระหนกกับสิ่งที่เราเห็นต่อหน้ามากเกินไปก่อนที่เราจะได้วิเคราะห์มันจริงๆ
อ่า
อ่ะฮะ
สิ่งแบบที่เราอาจจะแบบไม่เคยเห็นเราเราก็เลยกลัวมันไปก่อน
ถูกต้องถูกต้องเรา ถูกต้องแล้วเราตัดสินไปก่อนเราเป็นคนชอบเอ่อหมายถึงเอ่อผู้คนส่วนใหญ่ในโลกเราชอบติดนิสัยหนึ่งก็คือเป็นการตัดสินล่วงหน้าในสิ่งที่มันเป็นทั้งทั้งที่มันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นก็ได้อะไรเงี้ยครับผมเรื่องนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจน่าเอามาวิเคราะห์ต่อได้ครับ
เป็นปรัชญาที่ใส่ไปทั้งใน เอ็ม วี และใส่ในเพลงเนาะ
ครับใช่ครับ
อืมพี่บิ๊กอยากให้คนฟังเพลงนี้แบบรู้สึกรู้สึกยังไงหลังแบบอ่ะหลังฟังเพลงนี้จบ
<laughs> ผมว่าสนุก
ใช่ไหมเอาแบบให้ความสนุกเลย
ผม ใช่ผมอยากให้เขา
เออ
สนุกสนุกปลดปล่อยความเป็นตัวเองออกมาแบบเหมือน เหมือนตอนเด็กๆอะครับที่เราแบบไม่ได้คิดอะไรมากอะเราก็แค่สนุกกับสิ่งที่ที่มันอยู่ตรงหน้าเราจอย
ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ
เราตอนเราเป็นเด็กเราแค่ยืนเฉยๆเราก็อะไรก็ไม่รู้อะอยากจะเต้นและอะไรอย่างเงี้ยได้ได้เราเห็นแค่ช้อนส้อมคู่นึงเราก็วู้ว้าวทั้งวันแล้วผมมองว่าอันนี้เป็นเพลงหนึ่งที่อยากจะให้เห็นแล้วก็รู้สึกแบบโอ้นี่มันเพลงอะไรเนี่ยพี่บิ๊กทำอะไรเพี้ยนๆอีกแล้วชอบจังเลยหรือไม่ชอบจังเลยก็ได้ครับได้หมดเลยครับผมไม่ติดเลย
อ่า อืมเห็นว่าเพลงนี้มีโอกาสได้ร้องสดๆให้แฟนๆได้ฟังแล้ว
ใช่ครับ
ค่ะแฟนๆมีไงมี feedback ยังไงบ้างคะ
ก็ก็มีคนบอกว่าเออพี่มันสนุกมากเลยอ่ะแบบว่าผมเห็น mood ที่เกิดขึ้นตอนแรกผมก็แอบคิดว่า เออ ถ้าเราจะเล่นเนี่ยอาจจะต้องเล่นในกลุ่มแฟนคลับที่แบบว่าชอบในเพลงเราอะไรเงี้ยมากๆเลยเขาถึงจะ
อืม
get กลายเป็นว่าไม่จำเป็นอะเพราะว่าตัวทำนองของมันเออกับตัว rhythm จังหวะเงี้ยครับมันทำให้คนสามารถ
อืม
โยกสนุกไปกับมันได้เลยคือถึงคุณจะไม่เข้าใจมันเหมือนเราฟังเพลงฝรั่งเพลงหนึ่งครับเราไม่ get หรอกครับว่าว่าสิ่งที่เขาพูดคืออะไรนึกออกไหมครับบางเพลงก็เร็วมากด้วยแต่ว่าสิ่งที่เรา feel มันได้เรารู้สึกได้ก็คือเรื่องของท่วงท่วงทำนองเรื่องของแบบว่า wow vibe ของมัน
อืม
ซึ่งซึ่ง vibe ของเพลงเนี่ยครับมันสามารถทำงานในลักษณะเดียวกับเพลงฝรั่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นได้อะไรเงี้ยก็ซึ่งซึ่งมันดีครับ
อืม
เล่นเล่นสดแล้วก็มันมากครับชอบครับ
ก็แปลว่าเดี๋ยวก็ได้รับการตอบรับจากแฟนๆที่ดีเลยใช่ไหมคะ
ดีครับดีครับแล้วมันฮาตรงที่แบบว่าผมแบบ ผมปล่อยให้ทุกคนร้องท่อน อะเอแล้วทุกคนก็เออาอาแบบอยู่ตรงหน้าเวทีกัน
เออ
<laughs> ตลกมาก
แปลว่าคือทุกคนร้องท่อนนั้นได้เลย
<laughs> ใช่ใช่ใช่ทุกคนก็ร้องได้นะ
ร้องได้ท่อนเดียว
ครับครับใช่ครับก็แบบ
ท่อนอื่น ท่อนอื่นคือมันเร็วมาก
ครับถูกต้องครับมันก็ดีนะได้เห็นเขาปลดปล่อยความเป็นเด็กออกมาคือผมมันเป็นคนชอบอยากจะให้คนที่ฟังเพลงผมได้ปลดปล่อยความเป็นเด็กของผมมาตั้งนานแล้ว
เออ เออ อืมอืม
อย่างเพลงรถไฟบนฟ้าไอ้ผมทำท่อนลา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 เพื่อให้เขาได้ปลดปล่อยความเป็นเด็กในตัวเองออกมาไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่สี่สิบสามสิบห้าสิบหกสิบหรือ
อ่า อืม
คุณเป็นเด็กอยู่แล้วอะไรเงี้ยคือมันไม่เกี่ยวเลยครับสิ่งที่สำคัญก็คือการได้ปลดปล่อยความร่าเริงที่อยู่ในตัวคุณที่คุณหลบซ่อนมันไว้จากบรรทัดฐานสังคมมันนั้นแหละสำคัญกว่า
อืม
นึกออกไหมครับแล้วคุณต้องไปทำงานโดนแบบอะไรก็ไม่รู้เข้ามาในชีวิตมากมายความเศร้าความเครียดปัญหาแต่ว่ามันอาจจะมีโมเมนต์หนึ่งที่คุณมาร้องเพลงกับผมแล้วก็ร้องว่าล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 าหรือเอเออาอาอาเออเออเงี้ยได้หมดเลยผมว่ามันดีมากครับ นั่นคือสิ่งที่ผมอยากจะให้เขาได้เป็นนะครับ
อืมอืมแล้วเหลืออีกสองเดือนสุดท้ายแล้วพี่บิ๊ก
ครับ
เพลงจะมีเพลงปล่อยใหม่เพิ่มอีกไหมคะ
มีครับ
ภายในปีนี้อ่า
เพลงต่อไปเป็นเพลงจริงจังแล้วครับไม่ตลกครับ
จัง
ครับผม
เป็นแบบบอกได้ไหมคะเป็นแนวไหนเพลงช้าหรือเพลงเร็วคะ
เป็นเพลง กลางๆค่อนไปทางช้าครับ
อืม
ครับผม
คือเป็นเพลงชีวิตของเราอีกแล้ว
ได้แล้ว
ไม่เออเป็นเพลงมาให้กำลังใจครับเป็นเพลงมาให้กำลังใจให้กำลังใจผู้คนครับที่ยัง
อืม
move on ไม่ได้ครับผม
อืมแสดงว่านี่คือเรียบร้อยหมดแล้ว
เรียบร้อยเสร็จหมดแล้วเหลือแค่ถ่าย เอ็ม วี ครับผม
อืม
ครับ
เป็นคนทำเพลงไวมาก
อืมพยายามให้เป็นอย่างนั้นอยู่ครับผมผมจะเป็นคนทำงานล่วงหน้าครับ ล่วงหน้าไปหลายปีเลยครับ
อืมก็แปลว่าแสดงว่าก็มี
ครับผม
list เพลงต่างๆที่แบบ
ใน
ใน
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับคือเพลงเพลงที่ผมทำตอนเนี้ยเป็นเพลงที่จะต้องปล่อยในอีกสองปีสามปีปีอะไรเงี้ยครับผม
เขียนไว้เหรอคะ
แสดงว่าเราก็ต้องแบบจินตนาการเขาเรียกว่าอะไรคาดคาดเดากับกระแสเพลงในแต่ละ
ปี ครับ
ยุค
เอ่อผมไม่ได้คิดอย่างนั้นเลยครับผมคิดว่าเพลงของผมจะต้องเป็นกระแสของยุคแทนครับแทนที่เราจะไปตามกระแส
อือฮะ อืม
อ๋อ
หมายถึงว่าเราจะต้องเป็นเทรนด์ เราต้องสร้างเทรนด์ไม่ใช่ตามเทรนด์นะผมมันช้าครับตามเทรนด์เดี๋ยวมันก็กลายเป็นอดีตไปแล้ว
อืม
เราต้อง ไปอนาคตนิดนึงอะ
แต่ด้วยความที่เพลงตอนนี้มันไปเร็วไงแต่เราเพลงของเราไปบอกว่าตอนนี้ประมาณสองปี
ครับ ครับ
มันต้องมีการก่อนที่จะเอามาออกแต่ละครั้งมันต้องมีการแบบเอามาปรับมาจูนมาอะไรอย่างนี้นะ
อืมอืม อ่าคือมันมีวิธีคิดหนึ่งนะครับก็คือมองว่าเราต้องสร้างเพลงอมตะเท่านั้นครับ เพลงอมตะก็คือ timeless มันอยู่ได้ทุกเวลา
อืม
อยู่ตรงไหนก็ได้ของช่วงเวลา หมายความว่าถ้าปล่อยไปไม่ว่าวันนี้หรืออนาคต หรืออดีตหรือตอนไหนก็ตามแต่มันจะยังมี อิทธิพลให้กับผู้คนได้มันยังมีพลังให้กับผู้คนแล้วมันก็ยังสามารถถูกเข้าถึงได้ไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาไหนก็ตามแต่ครับผม
อืม
เพลงอมตะครับต้องต้องคิดอย่างนี้ในการสร้างงานครับผม
อืมก็พี่บิ๊กมาห้องรับแขกของเราแล้วก็อยากจะให้โชว์ ร้องสดๆนิดนึง
ได้ครับเอาเลยป่ะครับอันนี้ครับคือเพลงเอเลี่ยนนะครับเป็นเพลงใหม่ของผมนะครับพร้อมหรือยังครับมันร้องว่า
ได้ไหมคะ
E E R R A R E E E R R A R E E E R R A R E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  R ขอบคุณครับ
<laughs> โอเค
ครับผม
เออร้องอย่างนี้มีตัวเจมีตัวจีด้วย
อ่า
ในเนื้อมีตัวจีด้วย
ครับ
เอออ่ะสุดท้ายอยากให้พี่บิ๊กฝากได้เลยค่ะว่าแบบติดตามได้พี่บิ๊กได้ช่องทางไหนบ้างคะ
อ่าฮะ
ครับ สามารถติดตามผมได้ทุกช่องทางครับผม D Gerrard ฮะ พิมพ์ชื่อนี้นะครับ ที่ไหนก็ตามแต่น่าจะขึ้นให้คุณได้เห็นนะฮะเอ่อแต่ถ้าอยากดูมิวสิกวิดีโอแน่นอนฮะ ดูได้ในเอ่อช่อง D Gerrard Official ใน YouTube ครับผม
อืมอ่ะแล้วมีชาลง challenge อะไรไหมคะพี่บิ๊ก
เอ่อเพลงนี้จริงๆมีคนแบบเอ่อเล่นคลิปอยู่ฮะเออก็คือจะเป็นการแบบออกมาร้องเพลงแล้วพอถึงช่วงหนึ่งของฮุกอะครับมันจะมีทำมือครับผมก็จะทำ L O V E love love ฮะแล้วเขาก็เอารูปเอามาวางวางวางให้ตัดสลับให้มันเร็วๆ
อืม
ผมผมเห็นอยู่ครับว่ามันจะเป็นเหมือนเหมือนเขามาถึงอ่ะเขาจะ sync แผ่นเสียงใช่ไหมเขาจะร้องว่าความรักโอ้โอ้โอ้แล้วก็จะเป็น
อืม
L O V E love love
อ่า
L O V E love love อะไรเงี้ยครับผมเอาแบบตัดตัดตัดแล้วก็ร่างแล้วก็ร้องปกติต่ออะไรเงี้ยครับที่ผมเห็นนะครับ
อ่า
ก็น่ารักดีครับผมแบบมันดูแบบ
น่ารักดี
วาย ทู เค ดีฮะ
อืมอ่ะก็เดี๋ยวใครไปไปเล่น challenge กันเนาะแล้วก็ไปฟังเพลงพี่บิ๊กกันนะคะ
challenge เนาะ
ครับผม
กับเพลงซิงเกิลใหม่ล่าสุดเอเลียนนะคะแล้วก็
ใช่ครับเอเลียนครับ
ค่ะแล้วก็ฝากติดตามผลงานต่อๆไปของพี่บิ๊กด้วย
ใช่ครับ ฝากติดตามผลงานต่อๆไปของผมด้วยครับ เพราะว่าหลังจากนี้ไป เออเป็นของจริงแล้วครับ
อ่า
จะไม่มีการตลกอะไรทั้งนั้นแล้วครับ
อ่า
มันเป็นของจริง เอ่ออาจจะอยากจะพูด เออผมจะผมกำลังทำอัลบั้ม
อืมอ่ามีอัลบั้มด้วย
อ่า
ใช่ครับผมกำลังทำอัลบั้ม ซึ่งอัลบั้มเนี่ยครับจะเป็นอัลบั้มมันชื่อ Astronomy ครับ ดาราศาสตร์
อ่า
มีสิบเพลงครับ แล้วทุกเพลงจะเกี่ยวกับอวกาศหมดเลยครับ
อ๋ออันนี้คือรวมเพลงก่อนหน้านี้ด้วยไหมคะหรือ
ไม่รวมครับ
ไม่รวมเป็นเพลงใหม่เลย
เป็นเพลงใหม่ของเรา
ใช่ครับ ใช่ครับ
สิบเพลงเลยเหรอคะพี่
ครับผม
อ่านี่คือคือหมายถึงว่าเพลงแรกก็คือเพลงเอเลี่ยนนี้
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ใช่ไหมคะ
ครับผม
คือเราเตรียมใหม่หมดแล้ว
เพลงใหม่หมดเลยเพลงใหม่หมดเลย
ถูกต้องครับถูกต้อง
อ่าแล้วมีแผนจะปล่อยอ่าเมื่อไหร่คะ
เอ่อ ต้นปีหน้าครับ
ต้นปีหน้าโอ้โห
แต่ว่าเราจะมีเพลงที่จะปล่อย เอ่อ เดือนหน้าครับผม เพลงเนี้ยครับ ก็เป็นเพลงที่จะเปิดทางสู่ sound ที่จะทำให้คุณเห็นว่าเพลงไทยมันไปได้ไกลแค่ไหน
อืม
ครับผม มันเป็นเพลงที่คิดว่าจะจับต้องได้ทุกๆคนเลยครับ เพราะอยากให้ทุกคนจับต้องได้ เพลงนี้นะฮะตั้งใจแบบนั้น แต่ว่าสิ่งที่มันพิเศษก็คือการทำเรื่องของ sound ดนตรี
อืม
เอ่อ topic เนี่ยเป็นคอนเซปต์ที่ทุกคนน่าจะเอ่อเข้าใจมันอยู่แล้วครับ ชื่อเพลงคือ Happy Anniversary ครับผม
อ๋อ
ไม่ใช่ Anniversary นะครับ Happy Anniversary ครบรอบวันเลิกลา
เอ็น อ๋อ
ครับผมมันมีครบรอบที่เราได้คบกันใช่ไหม
อืม
แต่ว่าอันเนี้ยคือครบรอบวันที่เราเลิกกันครับผม
มันต้องเศร้ามาก
อืม
ครับผม
อืมอืมอืมก็เรียกว่าอ่าเพลงนี้ก็จะไปถึงปีนี้ก็จะปล่อยเพลงหนึ่งก่อนใช่ไหมคะ
ๆเดือน
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
หน้านี้ใช่ไหม
อ่าแล้วก็ต้นปีหน้าก็เป็นปล่อยเป็นอัลบั้มเลย
ครับครับ ถูกต้องครับ
อ่า
ปล่อยครบสิบเพลงเลยไหมคะ
ครับผม
อ่าน่าสนใจเดี๋ยวต้องแฟนๆต้องรอติดตามชมกันนะคะ
ครับผมครับ
อืมวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่บิ๊ก D Gerrard มากๆเลยนะคะ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
รับชมข่าวทุกเรื่องราวได้ทุกวันที่นี่ หากคุณมีเรื่องร้องทุกข์ส่งข้อมูลมาได้ที่ inbox ข่าวสดทุกช่องทาง ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะ